ครับผมก็ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวจะเปิดพร้อมกันนะครับ คันนี้นะครับผม สีเทานะครับคันแรกนะครับ สีเทายังว่างนะครับ สีเทา ครับผมเทาแลมโบนะครับผมเทาด้าน ครับแล้วก็สีขาวนะครับขาวจะเป็นขาวเงานะครับ ขาวรูไซส์มีเม็ดใสนะครับผมแล้วก็สีสุดท้ายนะครับ สีเหลืองดำนะครับผม ตอนนี้ก็ เป็นสีเหลืองด้านนะครับ ไม่ใช่เหลืองเงานะครับ เป็นเหลืองด้าน ครับ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ เข้าโชว์รูมที่ Honda BigWing อุบลแล้วนะครับผมก็ว่างนะครับ สีเหลืองดำว่างนะครับผมแล้วก็ สีเทานะครับผมว่าง ส่วนสีขาวมีลูกค้าทำเรื่องจองแล้ว เดี๋ยวติดต่อลูกค้าทำเรื่องรับรถนะครับ ในส่วนตัวนี้ กับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ผมก็สามารถแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ ที่ศูนย์โชว์รูม Honda BigWing Ubonratchathani นะครับ ผมหรือว่าจะทำเรื่องจองทำ ยื่นเคสก็ได้นะครับ ผมตอนนี้ว่างสองสี นะครับพิเศษนะครับช่วงนี้ดอกเบี้ย สามจุดหนึ่งเก้า นะครับยังได้โปรโมชั่นมอเตอร์โชว์อยู่นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า หก หก สอง สาม Honda BigWing อุบลยินดีให้บริการนะครับ